ใบเตยใจแทบสลาย น้องเวทมนต์ป่วยติดเชื้อไวรัสจากอากาศ ไข้สูง 41 องศา ทำเอาแฟนๆ ต่างเป็นห่วงกันยกใหญ่สำหรับน้องเวทมนต์ลูกสาวคนสวยของใบเตยอาสยามที่ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และแอดมิดในเวลาต่อมา ด้านใบเตยก็ได้โพสต์ว่า แม่อยากเป็นแทนหนูจังเลยลูก หายไวๆนะคนเก่งของแม่ ขออย่าให้หนูเป็นอะไรร้ายแรงเลยนะลูก ล่าสุดใบเตยก็ได้เผยคลิปวิดีโอที่น้องเวทมนต์มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ดีขึ้นมากแล้ว พร้อมพูดขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ตัวหนูน้อยเองอีกด้วย ซึ่งใบเตยยังได้เผยว่า ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงหนูนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ หนูติดเชื้อไวรัสจากอากาศไข้สูง 41 องศาเลยค่ะ วันนี้ไข้ลดลงนิดหน่อยแล้วค่ะ เชื้อไวรัสและฝุ่นจากอากาศอันตรายมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทางทีมข่าวขอให้น้องเวทมนต์หายป่วยไวๆนะคะ
ที่เป็นห่วงหนูนะคะ
<laughs> ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังคะ
ตอนนี้คือขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ เจาะเลือดแล้วเหรอคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ